นี่คือพญานาคอยู่วัดหลวงปู่ศิลาครับ พญาสุวรรณคราช และพญาสุกะนาคราช ที่นี่จะมาเสี่ยงเซียมซีขอเลขเด็ดนะวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอ้ยยังนี่สิบสี่อีกตัวหนึงเดี๋ยวนะสิบสี่เนาะตัวตัวเก้าพี่น้องเอาสาธุนำกันเด้อสิบสี่กดโฟกัสต่อนะครับ